ครับ มื้อนี้อ้ายเซียงได้ลาบหมูสุกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นอ่ำพี่น้อง อ่ำหมูมื้อนี้ อ่ำลาบหมู ฉลองพี่น้อง ฉลองถืกหวยพี่น้อง ถืกหวยยกบ้านเลยมื้อนี้ หลานน้อยกำข้าวได้ 35 เม็ด มาพี่น้อง ซดแซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ มา สวัสดี FC สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอ้ายเซียงพาแดกแล้วพี่น้อง เสียงแหบๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้องนำถืกเลข ถืกยกเฮือนเลยมื้อนี้ หลานน้อยกำข้าวได้ 35 เม็ด หว่างมื้อวันศีลผ่านมาล่ะ ก็เลยจัดอ่ำลาบหมูพี่น้อง เป็นอ่ำสุก แต่ว่าใส่เลือดดิบๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไผเป็นคนอีสานก็สิเคยกินอยู่ดอก โอ้ย ได้โชคก็ทุกข์พลาดพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอมื้อเช้า พาหลานชายไปหาหมอที่ว่ารถล้มนั่นล่ะ หมอเอ็กซเรย์ผิดพลาดนะ แจ้งกลับคืนมาว่าหั่น ถอดเฝือกออกให้เขา แต่ว่ากลับคืนมา ขามันหลุดออกอีกแหมพี่น้อง เสียความรู้สึกแฮง กลับไปบาดนี้ กลับไปหว่างแลงไปหาหมอ ว่าสิได้ผ่าดามเหล็กเลยว่าซั่น โอ้ คันบ่ถอดเฝือกออกก็สิบ่เป็นหยังพี่น้อง ถอดออกให้เฮาเซยแหม รถล้มอาทิตย์กว่าๆ หนึ่งแหม เสียใจแฮง เป็นการเอ็กซเรย์ผิดพลาดว่าซั่นเพิ่นว่า กะจั่งใดก็สู้ๆ ต่อไปพี่น้องเนาะ ผู้เขาใส่ตลอดชีวิตเขาก็อยู่ได้อยู่ดอก เหล็กก็ได้ เหลือโตนสาดหลานซื่อๆ มาแซ่บๆ นำกันกับอ้ายเซียง ถืกใต้ดิน ถืกเบิดเฮือนเกือบฮอดแสน <laughs> ดีใจหลาย มันออกเลขรถคันล้มพร้อมพี่น้อง 5335 ไปหาเนื้อ เนื้อบ่มีพี่น้อง ได้เนื้อหมูมาแทน บ่ทันได้เย็นดีปานใด กำลังอุ่นๆ พอซดแซ่บ น้ำบักนาวคั้นเนี่ยนี่ล่ะ เอาส้มพอดีพอดี ส้มม่อยๆ พี่น้อง ลาบฮอดกระเพาะใส่นำเลยมื้อนี้ ไส้บ่มี มื้อนี้ก็ขออนุญาตลงดึกๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหิวก็ขอโทษขออภัยหลายๆ หิวนำอะ ยุ่งยาก แต่เรื่องแต่ราว ณ ตอนนี้ 2 ทุ่ม หลานชายอยู่นอนบ้าน นอนโรงพยาบาลอยู่ ไปหว่าง 5-6 โมงแลงพี่น้อง รอผ่าตัดมื้ออื่นพู้นล่ะ แต่มื้อนี้เพิ่นกินข้าวกินน้ำได้แล้ว หมอก็บ่ผ่าให้ โอ้ นัวดีเดียว น้ำซุปก็แซ่บ อิ่ม เอาท่าขนาดพี่น้อง ซดน้ำรองคอ ครับ คันมื้อนี้อ้ายเซียงกินบ่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ กินสบายๆ สไตล์แบบธรรมชาติธรรมชาติของเจ้าของเองแหละพี่น้อง บ่เลียนแบบไผเนาะ ผู้ลางคนก็ว่าเว้าดุ ผู้ลางคนก็ว่ากินก็บ่เว้าเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็เอาไปตามนี่แหละ ตามเฮาถนัดเนาะ สำหรับมื้อนี้คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันใหม่มื้ออื่นคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ